เพื่อจะไปสอบถามว่าหลวงพี่ด้วยความเคารพนะอย่าโกรธกันนะหลวงพี่อวดอุตริเกินไปหรือเปล่าคือหลังจากข่าวนี้ออกอากาศอันนี้พูดกันตามตรงมีคนวิจารณ์พระนะคือคนร้ายตำรวจจับได้อันนี้ขอชื่นชมแต่ข่าวมันถูกเทไปหาพระรูปนี้เลยบอกเอ๊ะมานั่งขากขากแบบนี้แล้วอ้างว่าคุยกับผีได้เนี่ยคือมันอวดอุตริเกินไปไหมก็ต้องขออนุญาตหลวงพี่ต่อไปนี้ผมจะไม่ทุบโต๊ะแล้วก็เลยบอกกับทีมงานต่อไปนี้นะฟัง เปลี่ยนภาพหรือไม่ก็ แสดงว่าต้องเปลี่ยนบาร์นะฮะบาร์เองขึ้นผิดเนี่ยนะฮะแต่ถ้า โดนไล่ออกนี่ฮะมีสาม step จำไว้ด้วยนะทีมงานนี่คือองค์ลงเหรอ
ประมาณนั้นนะเหมือนสัมผัสได้เหมือนรู้สึกแล้วก็สื่อสารได้อันนี้พี่สาวเขาบอกแล้วไม่ได้เพิ่งเป็นนะ
เออ
เป็นมาสามสิบปีแล้วพี่สาวของพระเนี่ยแล้วก็แกก็บอกกับเราว่าเนี่ยเป็นญาติกับจิตดีด้วยนะ
ตายแล้วโทษนะเจี๊ยบพี่ก็เล่าซะเยอะเลยโทษทีเจี๊ยบพี่โทษทีพี่ก็ขากซะเยอะเลยไม่รู้เป็นญาติเจี๊ยบขอโทษจ้ะขอโทษเอาพอพอพอจบจบจบแต่แกปฏิบัติตัวดีนะแกก็ไม่ได้คิดเงินคิดทองถูกไหมฮะก็แค่เหมือนกับไปเชิญวิญญาณเออตายละญาติจิตดีเนี่ยนะฮะ